สวัสดีครับพวกเราทุกคนเจอกัน เป็นตอนที่สอง นะครับเป็นตอนที่สองของการดูเส้น นะครับการดูเส้นข้อมือนะไม่ใช่เส้นลายมือนะครับเส้นที่อยู่ใต้ขวามือลงมาเส้นข้อมือ ครั้งที่แล้วก็พูดถึงเรื่องเส้นที่หนึ่งหมายถึงเกี่ยวกับสุขภาพนะครับสุขภาพซึ่งลุงผอก็ ให้พวกเราลองเทียบกับของเราดูนะมันตรงไม่ตรงได้บ้างตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะครับตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนั่นคือเส้นที่หนึ่ง นะครับ หมายถึงว่าที่ลุงผอนำเสนอนี้ก็คือให้เราได้ดูเป็นการบันเทิงและก็เพื่อความไม่ประมาทได้ปรับ วิถีชีวิต วิถีความเป็นอยู่ของเราเองเนี่ยนะ ปรับได้นะครับปรับได้บางเรื่องบางเรื่องก็ปรับไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องที่ปรับได้ก็อยากให้เราเนี่ยถ้าดูว่าเส้นนี้ตรงกับเราแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ดี เราก็สามารถปรับการดำรงชีวิต การดำรงชีวิตของเราเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ย ได้นะครับเพื่อให้มันดีขึ้นนะครับให้ดีขึ้นซึ่ง คลิปต่อไปก็คลิปนี้ก็เป็น เส้น ที่สองนะครับเส้นที่สอง เส้นเส้นใต้ฝ่ามือนะครับเส้นข้อมือเขาเรียกเส้นข้อมือเส้นที่สองหมายถึงอะไรไปไปดูกันเลยนะครับไปดูกันเลย เส้นที่สองนะครับ เส้นใต้ข้อมือเส้นที่สอง นะ เขาว่า เคยมีเส้นที่สองตรงนะครับ เส้นข้อมือเส้นที่สองเนี่ยตรงลึกชัดนะ ตรงลึกชัด เส้นที่สองเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า มันพูดเกี่ยวกับเรื่อง ฐานะ การการเงิน หรืออาชีพ นะครับ ฐานะทางการเงินหรืออาชีพหรือแหล่งทำมาหากินของเราในการประกอบอาชีพ นะครับ เขาบอกว่าถ้า ตรง ลึก ชัดมองเห็นชัดเจนนี่ แสดงว่าสถานะทางการเงินของเราเนี่ย ดีนะครับไม่ค่อยเดือดร้อนนะทำหยิบจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทองได้เงินได้ทอง มีฐานะมั่นคงไม่ถึงบางคนอาจจะไม่ถึงกับร่ำรวยแต่ไม่เดือดร้อนคือชีวิตมีความสุขแต่บางคนก็ร่ำรวยไปเลยนะครับให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเส้นที่สองตรงลึกชัด นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่เดือดร้อนนะ แหล่งทำมาหากิน ก็สะดวกสบาย นะมีอาชีพมั่นคงนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรไม่ว่าจะเป็นทำสวนก็ทำสวนได้ดีขายออกดี นะมีน้ำท่าบริบูรณ์ไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไรนะไม่ค่อยปล้ำตัวเท่าไรพูดง่ายๆนะ ไม่ค่อยปล้ำตัวหรือไม่ค่อย จะ ใช้แรง สมองมากคิดมากมายนักในการแก้ปัญหานะอาชีพการงานก็มั่นคงฐานะการเงินนี่ก็ถือว่าไม่เดือดร้อนไม่มีหนี้ไม่มีสินหรือมีก็น้อยแต่ว่าเป็นหนี้สินที่สามารถ แก้ไขในชีวิตประจำวันได้โดยไม่เดือดร้อนนะก็เรียกว่าเส้นที่สองนี่ ลึกตรงชัดนี่มองเห็นชัดเจนนี่ เกี่ยวกับเรื่องการเงินนะเกี่ยวกับเรื่องอาชีพ นะแต่ถ้าว่าเส้นที่สองเนี่ย ไม่ชัด นะครับ ไม่ชัดเนี่ย อาชีพไม่ค่อยดีนะครับอาชีพไม่ค่อยดี ซึ่ง เราก็สามารถที่จะ ทำได้เหมือนกันนะครับ อาชีพไม่ค่อยดี ซึ่ง เราแก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้ ในส่วนของ อาชีพนี่เราสามารถปรับ คิดใหม่ทำใหม่ได้ถ้าว่าดูว่าในอดีต หรือว่าเป็นมานานแล้วเนี่ยยังไม่สามารถดีได้กว่าเดิมเนี่ย นะครับเราทำมาเป็นสิบปีแล้วเราก็ควรคิดใหม่ นะครับคิดใหม่ให้แตกต่างจากเดิมก็สามารถแก้ไขได้นะครับแก้ไขปัญหาได้ นะครับ ทีนี้ นะครับ ถ้าเส้นใต้ข้อมือเส้นที่สอง ที่หลวงพ่อบอกว่าหมายถึง ฐานะ ความเป็นอยู่ฐานะทางการเงิน นะหมายถึงตรงนั้นแหละนะครับหมายถึงอาชีพที่มั่นคงเนี่ย ถ้าเส้นนี้ไม่ชัด นะครับ ไม่ลึกไม่ชัดไม่ตรง แล้วแถมยังมีแตกแขนงออกมาหลายหลายหลายเส้น นะครับแตกแขนงออกมาหลายหลายเส้นด้วย นะครับ ไม่ว่าแตกแขนงออก ชัดหรือไม่ชัดแหละนะครับ หมายถึงว่าฐานะทางการเงินไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีอาชีพไม่ค่อยดี นะทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุขนะครับไม่ค่อยประสบผลสำเร็จ นะครับ ไม่ประสบผลสำเร็จอะไรการนะการเงินก็เป็นหนี้เป็นสิน นะบางคนเนี่ยทำงานเกือบตาย นะทำงานเกือบตาย เปลี่ยนหลายอาชีพแล้วก็ไม่สำเร็จนะครับอาจจะ เป็นกับแนวคิดเราก็ได้นะครับเราสังเกตดูว่าเราถ้าเราทำมาหลายๆปีนี่ชีวิตไม่ดีขึ้นเนี่ยทำงานมาหลายปีชีวิตไม่ดีขึ้นเนี่ยหนึ่งเปลี่ยนงานสองเปลี่ยนความคิด นะครับ เปลี่ยนแนวคิดใหม่ นะถ้าทำมาหลายปีแล้วเหมือนกับ ลุง Lung-Pho-Or เนี่ย ทำสวนมาหลายชนิดแล้ว ไม่ประสบผลสำเร็จสักสวนแต่ถ้าทำเล่นๆไว้กินก็โอเคอยู่นะครับลุง Lung-Pho-Or เลยเปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่าปลูกไว้กิน ไม่เอาแล้วปลูกไว้ขายนะครับ ชีวิตมีความสุขขึ้นนะครับฐานะการเงินก็โอเคไม่ต้องไปทุ่มเทกับมัน นะ ให้เปลี่ยนแนวคิดใหม่นะเปลี่ยนเพราะว่าเราทำมานานแล้วนี่ ไม่ร่ำรวยสักทีฐานะไม่มั่นคงไม่มีความสุขสักที นะความเป็นอยู่ก็ไม่ค่อยดีนี่ให้เปลี่ยนแนวคิดหรือเปลี่ยนอาชีพใหม่ นะครับถ้าไม่เปลี่ยนอาชีพใหม่ก็ เปลี่ยนแนวคิดใหม่เพื่อจะดีขึ้นนะครับหาข้อมูลเยอะๆว่าเพื่อนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาทำยังไง นะ หาข้อมูลอ่านถามเยอะๆนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ในเส้น ที่สองนะครับหมายถึงอาชีพในความมั่นคง เอาละครับ แสดงว่านะครับแสดงว่า เส้นที่สองเนี่ย ก็ดูนะว่าตรงกับเราไหม นะดูว่าตรงกับเราไหม ตรงไม่ตรงก็ถือว่าดูเป็นความบันเทิงแล้วกันนะครับ เพื่อเราได้ปรับเปลี่ยน การดำรงชีวิตให้ดีขึ้นนะลุงวอก็เอามาฝาก นะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นเส้นที่สองทั้งหมดมีสี่เส้นนะครับดูให้จบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนพบกันคลิป ที่สาม โดย ดูความหมายของเส้นที่สามต่อไปนะครับ